เสียน้ำตาวันละปี๊บ พลาดครั้งเดียวชีวิตพัง โฉมหน้ารักใหม่ ชิปปี้ ศิรินทร์ ครองโสด สาม ปีไม่กล้ามีใหม่ ปิดเงียบมีลูกสอง เลี้ยงมากับมือแม้จะเลิกรากับแฟนหนุ่มนักมวย อองตวนปินโตไปนานแล้ว แต่เรื่องความรักครั้งนี้ของชิปปี้ ศิรินทร์ ก็ยังทำให้หลายคนสนใจอยู่ไม่น้อย ซึ่งเริ่มต้นนิกกี้ได้ถามชิปปี้ว่าเป็นคนขี้เบื่อไหม ซึ่งนางเอกสาวตอบว่าถ้าเป็นอาหารก็จะกินจนเบื่อแล้วไม่กินเลย แต่ถ้าเป็นแฟนไม่เคยเบื่อเลย ถ้ามีแฟนจะรู้สึกว่าเขาดีที่สุด ซึ่งนางเอกสาวบอกว่าคบกับแฟนมีอะไรคุยกันตลอด ไม่มีความลับต่อกัน เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆบอกหมด และรู้สึกว่าไม่ชอบเวลาเขาโกหก เพราะชิปปี้ไม่โกหก และคนเป็นแฟนกันมีอะไรต้องแบ่งเบากัน ถ้าความผิดพลาดของเขายิ่งเป็นเรื่องผู้หญิงมันไม่แฟร์กับเรา เราไม่ทำทำไมเขาทำ มันก็จะเป็นคำถามอยู่ในใจตลอดว่าเราไม่ดีหรอ ทำไมเขาถึงนอกใจ จะพูดตลอดว่าถ้าพี่พลาดครั้งเดียวก็ไม่ให้อภัย ถ้าพลาดแล้วไม่โกหกก็โอเค แต่ถ้าพลาดแล้วโกหกไม่เอา แล้วมาคุยกันว่าผิดพลาดจะไม่ทำอีก แต่ถ้าเกิดว่าทำผิดแล้วโกหกเพื่อให้ตัวเองรอด ถ้าทำผิดให้ชิงมอบตัว คนเรามันผิดพลาดกันได้ แต่ถ้าโกหกถือว่าตั้งใจ ร้องไห้ทุกวัน วันละสี่ชั่วโมงทุกวัน รักนะ แต่คิดว่าเจอคนที่ดีกว่านี้ได้ นอกจากนี้สาวชิปปี้ยังเผยชีวิตแม่ลูกอ่อน เปิดตัวน้องซารัง ลูกสาวบุญธรรมวัยห้าเดือน ที่สุดแสนจะน่ารักน่าชัง น้องซารัง ลูกสาวบุญธรรมวัยห้าเดือน แม่ของน้องซารัง เขาเป็นพี่สาวของนนทวันทัศน์บรานมาหรือที่เรารู้จักในชื่อเมย่ามิสไทยแลนด์เวิลด์ปี สองพันสิบสี่ และลูกบุญธรรมคนที่สองก็คือน้องเบลิน ลูกชายของเมย่านั่นเอง ที่รับเป็นลูกบุญธรรมก็เพราะสนิทกันนี้แหละค่ะ จุดเริ่มต้นที่ได้สนิทกับเมย่าก็คือตอนที่น้องเบลินเกิดมา เราก็อยากเจอหลาน อยากเล่นกับหลาน พอได้เจอกันได้เล่นด้วยกัน ก็เลยถูกชะตา เด็กก็น่ารักด้วย แล้วเราก็ติดเขา เราเลยอยากได้เป็นลูก ด้านเมย่าเองก็รู้ เลยบอกว่าเป็นแม่บุญธรรมไหม เราก็ด้วยความที่ชอบเด็กคนนี้อยู่แล้ว ก็เลยโอเคตกลงเป็นแม่บุญธรรมซะเลย แล้วน้องซารางเอง เราก็เห็นเขามาตั้งแต่อยู่ในท้อง เราเรียกชื่อเขาก็จะเตะท้องเบาๆ เหมือนรับรู้เหตุผลที่ชื่อซาราง ก็เพราะน้องเป็นลูกครึ่งเกาหลี คุณพ่อเป็นคนเกาหลีค่ะ ชิปปี้เองก็ได้บอกว่าจริงๆ เราอยากมีลูกอยู่แล้ว คิดไว้ตั้งแต่อายุ สิบแปด ว่าจะแต่งงานตอนอายุ ยี่สิบสอง ปี แล้วก็จะมีลูกตอนอายุ ยี่สิบสี่ ปี แต่ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด แล้วค่ะ ยังไม่มีแฟนเลย ตั้งแต่เลิกกับคนเก่า ก็ยังไม่มีใครเข้ามาเลย แต่ดูเหมือนนี่สถานะหัวใจของเจ้าตัวจะไม่โสดเหมือนแต่ก่อน เพราะเธอเคยได้โพสต์คลิปที่ถ่ายเล่นๆกับชายหนุ่มในความลับ ที่ดูเหมือนจะเป็นพระเอกดัง ต้องลุ้นกันต่อไปค่ะว่าจะเป็นใคร